เรื่องของเงิน 10,000 บาทที่จะได้รับจากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับทางกระทรวงการคลังเองประกาศเลื่อนการรับสิทธิ์ในวันที่ 22 กันยายนออกไปนะครับส่วนการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็เลื่อนออกไปเช่นเดียวกันครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่รัฐบาลจะเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทบนแอปทางรัฐเนี่ยนะครับล่าสุดมีประชาชนลงทะเบียนประมาณ 33 ล้านรายหลังจากตรวจสอบสถานะอุทธรณ์ หลังจากการนั้นก็จะมีการประกาศรับสิทธิ์จะมีการประกาศวันที่ 22 กันยายนนี้ซึ่งจะเลื่อนออกไปก่อนโดยยังไม่มีกำหนดครับแล้วก็เลื่อนการเปิดลงทะเบียนสำหรับคนไม่มีสมาร์ทโฟนผ่านทาง 3 ธนาคารซึ่งเดิมทีกำหนดว่าจะลงทะเบียนวันจันทร์ที่ 16 กันยายนนี้ก็เลื่อนออกไปเช่นเดียวกันเพราะให้เหตุผลว่าต้องการให้กระบวนการจ่ายเงินเฟสแรกกับกลุ่มเปราะบางคือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการจำนวน 14 ล้าน5แสนคนสิทธิ์เส้นลงซะก่อนนะครับ